เอ่อสวัสดีค่ะพี่ๆ <coughs> เดี๋ยววันนี้เรามาแชร์ไอเดียเทรดประจำ วันศุกร์ที่แปดนะคะ ตอนนี้แปดโมงครึ่งวันนี้มาเร็วเนาะพอดีต้อง เอาคอมไปลงโปรแกรมค่ะ แล้วมัน อาจจะไม่ได้ทำคลิปประจำสัปดาห์ยังไงเดี๋ยวอาจจะเป็นโพสต์ในชุมชนนะคะ เพราะว่า ภารติดภารกิจด้วย แต่ว่าอาจจะทำเป็นแบบเอ่อแนวกรอบใส่ไปในหน้าโพสต์ชุมชนของเรานะคะ แต่ถ้าเกิดหาลง YouTube ได้หาคอมได้ก็เดี๋ยวจะมาจัดการให้ ข่าวก็วันนี้นะคะ ข่าวแรง วันนี้ตลาดเช้าเนี่ย ก็มีเล่นข่าวมาแล้วนะคะ แต่ว่ามันจะมีตอนสองทุ่มครึ่งจะมีรายได้เฉลี่ยต่อชั่วโมง แล้วก็นอนฟาร์มภาคการเกษตรอะค่ะ แล้วก็จะมีอัตราการว่างงาน ซึ่งถ้าเกิดว่างงานน้อยอะหมายความว่าเศรษฐกิจดีมันจะกดทอง ประมาณนี้ค่ะ ส่วนการว่างงานการเกษตรเอ่อการจ้างงานภาคการเกษตรเนี่ยเขาแจ้งมาทำนองว่าแจ้งน้อยใช่ไหมคะ เพราะเขาเพราะคราวก่อนนู้นมันเอ่อ เอ่อเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยบวกทองอะไรเงี้ย แล้วก็จะมี อันไหนอีกเนาะไม่มีละค่ะ แล้วก็การอัตราการว่างงานเป็นเปอร์เซ็นต์เท่าเดิมนะคะ คืออันนี้ก็คือแต่ส่วนตัวน่ะเดาว่า น่าจะ น่าจะมีเซอร์ไพรส์ค่ะ แต่ว่าไม่ไม่กล้าพูดเยอะ เดี๋ยวเรามาดูกราฟกันดีกว่าเนาะ ก่อนอื่นกราฟเนี่ยหน้าเทรดเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้เรา ใช้ เอช วัน เนาะ แล้วเราก็ ประเมินกันว่า หายไปไหนเอ่ย เดี๋ยวเราจะหาจังหวะ sell ตรง สองพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า ซึ่งมันไวมากน้องก็ไม่ได้ทำอะไรนะคะ ไปทำอะไรไม่รู้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะรอย่อ buy ตรง สี่สิบหก กับ สี่สิบสี่ ยังไม่มาเลย ซึ่งเขายังเล่นในกรอบเดิมอยู่เลยเนาะ แล้ว ตอนนี้แนวแนวรับเนี่ยเดี๋ยวเราต้องปรับ แล้วก็แนวต้าน เพราะวันนี้ข่าวแรง ก็คือเราต้องเคลียร์กราฟก่อนเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดู day day นี่จบแบบ เริ่มเริ่มมีแท่งเขียวแล้วนะคะ คือน้องอยากจะย้อนกราฟจังเลย ให้พี่ๆจำกราฟของวันนี้ไว้เนาะ พี่ๆดูนี่นะ ไม่ได้ bias ว่าเขาจะลงนะคะ เพราะว่าเป้าขึ้นเขายังมีอยู่ แต่คิดว่าเขาน่าจะมีการย่อพักตัวสักรอบหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย อันนี้คือไปเปิดเจอกราฟมา น่าจะเป็นช่วงของวันที่ อังคารที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนเดือนกรกฎาคมค่ะ เขาวิ่งฟืดฟืดแบบไม่พักใช่ไหมคะ แล้วเขาก็มีทำ base ตรงนี้ แล้วเขาก็ฟืด จังหวะนั้นเขาทิ้งเลยค่ะ ประมาณ สาม วันเขาทิ้ง สองพันเจ็ดสิบ เขาทิ้งลงมา หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสี่ เขาทิ้งมาประมาณ สองร้อย เหรียญ แล้วก็ขึ้นมาออกข้างแล้วก็ลงมาเรื่อยๆ อันนี้คืออยากให้พี่ๆระมัดระวัง เพราะว่า เอ่อ จังหวะนะช่วงนั้นเนี่ย อันนี้ก็ไถ oscillator ก็ไถทุกอย่างก็ไถขึ้นมาหมดแล้วแบบ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วทองเนี่ยนิสัยทองมันจะ เขาจะไม่ค่อยเหมือนคนอื่นอยู่อย่างหนึ่ง เขาจะจะลงก็ลง <laughs> เขาจะขึ้นก็ขึ้น แล้วเดี๋ยวมันค่อยมีข่าวมารองรับ อันนี้ที่ที่พูดคือไม่อยากจะขัด คนที่ว่า buy มาจากล่างเลยแต่ว่าอยากให้พี่ๆบังทุนหรือปิดทำกำไรก่อน เพราะเราไม่รู้จริงๆว่าเขาจะขึ้นไปต่อเป้าบน สองพันสองร้อยสี่สิบ สองพันห้าร้อย ที่เราที่เราดูไว้อีก step หนึ่งที่ว่ากรณีต้องยืน สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หรือเปล่า หรือน้องเขาจะลงย่อลงมาพักตัวที่ สองพันหกสิบสี่ กับ สองพันสี่สิบเอ็ด ก่อน เหตุผลที่ สี่สิบเอ็ด เนี่ยคือพูดไปแล้วคือน้องเห็น gap อยู่ตรงนี้จุดหนึ่งก็เลยคิดว่าน่าจะมาปิด แล้วจากที่เขาเบรกสามเหลี่ยมมาเนี่ย เป้าสามเหลี่ยมเขาจะอยู่ที่ประมาณ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ประมาณเนี้ย สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งก็วิ่งมาก็ใกล้เคียงแล้ว อาจจะไม่เป๊ะๆร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะนั้นต่อไปก็อาจจะลงมาย่อ ย่อแถวเนี้ยค่ะ ชุด trend line ชุดเนี้ย เพราะมันหนึ่งสองสามมันใช้ได้เนาะ แล้วก็ขึ้นไปทำ high ใหม่หรือเปล่าไม่รู้ แต่ถ้าเกิดไม่ทำ high ใหม่ ถ้าไม่ทำ high ใหม่ก็คือ ถ้าเกิดน้องเขาไม่ทำ high ใหม่เราก็เราก็อาจจะอนุมานว่าเขาขึ้นมาพักเพื่อจบรอบ แล้วก็ลงมาพักยาวๆ สักประมาณจนถึงเดือนหกเดือนเจ็ดแล้วเดี๋ยวค่อยฟอร์มกรอบขึ้นไปใหม่ก็ได้ เพราะว่าถ้าเราดูเราใช้ oscillator เนาะสายเทคนิคเนาะเนี่ยก็ขึ้นมาแบบพอสมควรแล้ว แต่ว่ายังไม่เจอ bearish divergence หรือ hidden นะคะ เพราะว่าตอนนี้คือเขายังไถได้อยู่ แต่ถ้าเกิดน้องดู เอช โฟร์ ล่ะ เราดู เอช โฟร์ เนี่ย เราจะเจอแล้วนิดนึง เนี่ย divergence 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 ละ แต่ถามว่าเขาเล่นเขาลงมาครบรอบ Sto อย่างยัง แต่ส่วนตัวนะคิดว่าน่าจะลง สามสิบ นาทีนะ ต้องต้อง oversold ทีหนึ่งถามว่าจะลงลึกๆเลยไหมเราคิดว่ายังไม่เร็วๆนี้หรอกยังไม่ใช่ timing เนี่ยเห็นไหมเขาจะ over oversold แล้ว เอ็ม สามสิบ คืออยากให้ระวังเพราะว่าเนี่ยหนึ่งวันศุกร์สองมันเป็นข่าวแรง แล้วช่วงนี้เราเรา control ตลาดยาก เรา control ได้แค่การวาง เอส แอล กับการวางแผนเข้าเทรดโอเคก็พูดเยอะแล้วเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ๆเบื่อ เรามาดูหน้างานดีกว่า วันนี้รับ day น้องมองแค่แถวนี้ก่อนนะคะ ครึ่งแท่งก็สองพันหนึ่งร้อยสามสิบหกก็คือจริงๆเนี่ยถ้าไม่หลุดสองพันห้าสิบ something อ่ะ น่าจะเนี่ยแถวเนี้ยสี่สิบห้า สามสิบหกเนี่ยน่าจะมีเด้งทีนึง day ก็ยังปิดเขียวอยู่เนาะถ้าเกิดว่า day ตรงเนี้ยเขาปิดแดงปื๊ดแดงแท่งหนึ่งแล้วก็อีกแท่งหนึ่งเป็นแดงเนี้ยเออโอเค มันจะได้เห็นสัญญาณหน่อย แล้ววันนี้ก็ปิดเป้า week ด้วย โอเค ส่วนนี้ เอช โฟร์ เอช โฟร์ เนี่ยน้องมองว่าเขาเริ่มออกข้างเนาะเขาเริ่มยิงออกข้าง แต่ว่าเราจะไว้ใจเขาไม่ได้ เพราะเนี่ยเขาทำเงี้ยปึ๊บออกข้างแล้วเขายิงออกข้างแล้วเขายิงออกข้างเขายิงงั้นตรงเนี้ยเราก็ต้องรอดูว่าเขาจะยิงขึ้นหรือว่าเขาจะยิงตรงนี้ยิงยิงลงแล้วเราทำได้แค่วัดเป้ารอเฉยๆว่าเขาเล่นถึงเป้าหรือยัง ซึ่งน้องจะใช้สวิงชุดนี้ของ เอช โฟร์ เนี่ยวัดดูเลยนะคะ ใช้ต้นรอบชุดเดียวเลยวันนี้ข่าวแรงไม่ไม่เอาแบบยึกยักยึกยักโอเค ป้ายต่อไปเนี่ยที่เขาจะไปเนี่ยมีโอกาสก็คือให้เส้นให้เส้นแดงไว้ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ เนาะแต่ต้อง break high ตรงนี้นะ break high ตรงนี้ ปึ๊บ mark ไปก่อน แล้วแนวรับน้องให้ที่ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด เป็นคู่สมมาตรเขา คู่สมมาตรเขาในที่นี้คือเขามีโอกาสลงมา แต่ถ้าเกิดเขาหลุดตรงเนี้ย พี่ๆรอดูแถว สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม ถ้าน้องเขาหลุดอีกจริงๆอ่ะ เราต้องมารอรับอีกอีก Fibo หนึ่งอีกคู่หนึ่งตรงนี้ของ เอช โฟร์ เลยนะคะ เพราะว่า เอช โฟร์ เนี่ยเขาเขาโซล่าสุดอะเดือนกุมภาเนาะวันที่ สิบสี่ กุมภาอันนี้มันก็จะเดือนหนึ่งแล้ว ยังไม่โซเลย อย่างเงี้ยค่ะ ก็วางไว้ประมาณนี้ก่อน อันนี้ของ เอช โฟร์ เนาะ แล้วก็เราย่อยขอย่อยมาดู time frame เอช วัน หน่อย เอช วัน นี่คือเราจะเห็นว่า เขาเริ่มมีการกลับตัวแล้ว แล้วก็ confirm แล้ว แต่อยากให้จบแท่งก่อน แล้ว เอช โฟร์ เนี่ย เอช วัน เนี่ย เราจะวะ mark ตรงนี้เลย low ตรงนี้เลยนะคะ เพราะว่ามันเป็น base ที่ว่าน่าจะใช้งานได้ แล้วก็ยังไม่ได้ลงมา test เพราะฉะนั้นถ้าเกิดน้องเขาย่อลงมาแล้วไม่หลุดที่ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม เราเอาได้ แล้วเราใช้ Fibo วัดหาชุดพักก่อนก็ได้ค่ะ แล้วเราขยับที่ Fibo หกสิบเอ็ดจุดแปด ดู หกสิบเอ็ดจุดแปด ใช่ไหมคะ มันอยู่ประมาณ สามสิบเก้า เนาะ ก็ขอขยับหน่อยเนาะ ขอขยับแถว สามสิบเก้า แล้วก็เอามาที่ พี พี ชุดนี้ มันน่าจะเด้งได้ก่อน เพราะว่ามันน่าจะครั้งแรกค่ะ ก็เอาที่ไกลไปแม้สามสิบห้า กับ สามสิบสอง เนาะ เจ็ดเหรียญเนาะ แล้วก็ เอส แอล ที่ สองพัน เอ่อ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม ไปก่อน เพราะว่าถ้าเกิดน้องลงเนี่ย น้องลงได้เนี่ย แถววันก่อนที่เราทำเป้าไว้ให้เป็นเส้นดำนะคะ ตรงนี้ปึ๊บ จะเป็นจุดที่น้องเขาอาจจะเด้ง แล้วก็ให้อีกจุดหนึ่งเป็นแถวตรงนี้ ก็คือ เก้าสิบแปด กับ แปดสิบสอง แปดสิบสอง ไกลไปเนาะ แปดสิบสอง ไกลไป เอาตรงนี้ นี่ บล็อกนี้ มันจะเป็นบล็อก เป็นบล็อกโซนของเขาอะค่ะ เอาเป็นประมาณนี้ไปก่อน นี่ อันนี้แนวรับ แล้วเดี๋ยวขอใช้ เอส เอ็ม เอ ช่วยหน่อย โอเค เอส เอ็ม เอ ช่วยก็จะอยู่รับแถวประมาณนี้ คือจริงๆอาจจะ สองหนึ่งสี่สิบหก นี่อาจจะได้เด้งก่อนทีนึงนะคะ แล้วขึ้นมาไม่ผ่าน เขาอาจจะเล่นท่านี้ ปึ๊บ ลงมาเด้งตรงนี้ ปึ้ง ถ้าเกิดไม่ผ่านตรงนี้ใช่ไหมคะ เขาจะลงมาเป้านี้ แล้วก็เด้ง แล้วก็จะมาติดตรงบล็อกโซนตรงนี้ค่ะ พี พี ชุดเนี้ย ถ้าเกิดเขาผ่านได้จะไปต่อ แต่ถ้าเกิดเขาผ่านไม่ได้ใช่ไหมคะ เขาจะย่อลงมาถึงตรงนี้แหละค่ะ แล้วก็ดีด แล้วก็มาอยู่วัดใจอีกทีนึงว่าผ่านไหม แต่ถ้าไม่ผ่านนี่คือลงมาถึงตรงนี้เลยนะคะ อันนี้กรณีที่เขาลงนะคะ แต่ถ้าเกิดกรณีที่น้องเขาจะเบรกอ่ะ เดี๋ยวลบอันนี้ออกก่อน ปึ๊บ เราต้องย่อยมาหา time frame ย่อยว่าเราเจอการพักตัวหรือยัง ปึ๊บ นี่ค่ะ เขาจะเป็นน้องใช้สวิงชุดนี้เลยนะ เนี่ยมันเป็นด้วยด้วยมันเป็น sideway body นี้ ถ้าเขาเบรกน้องจะขอใช้สวิงหักคอไปเลย ช่วงนี้ใช้ Fibo เพราะว่า แม่นหน่อย <laughs> ก็ให้ดูเป้านี้ก่อนนะคะ เป้าแดงก็คือ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เป้าเดิมเนี่ยแหละค่ะ ส่วน หนึ่งเก้าหนึ่งสองเก้าสี่ เราเป็นเส้นดำแล้วกันค่ะ ให้ดูประเมินว่าถ้าเขาเบรกสอง สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบ มีโอกาสไปแถวตรงนู้นนะคะ เพราะว่าพอเวลาเขาเบรกอะเราเป็นเทรนอะเราจะสวนยากค่ะพี่ๆ เราจะสวนยากนะน้องให้ตรงนี้ไว้อีกเส้นหนึ่ง นี่เป็นเป้าหมายที่ดูไว้มาระยะให้แค่สองจังหวะ ส่วนถ้าน้องลงน้องหลุดตรง สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด ใช่ไหมคะ เราก็วัดไปเลยทั้งสวิง นี่เนาะ ก็จะอยู่บล็อกโซนแถวนี้เนาะนี่ สามเจ็ดสามสองเนาะ โอเคเนาะ นี่ มันจะได้วางแผนการหน้าเทรดได้ง่าย แล้วก็เปิด ปึ๊บปึ๊บ น้องไล่ให้ โอเค เปิด auto regression เหมือนเดิม นี่ ก็เล่นในโซนนี้ล่ะ ปึ้งปัง ปึ้งปัง แล้วก็ใช้ เอช วัน เอช วัน เนี่ยมัน เอ็ม สามสิบ จะเห็นชัดไหม อ่า เอ็ม สามสิบ อาจจะเห็นชัด คือน้องอ่ะใช้เพราะว่าเราดูการฟอร์มกรอบใน time frame ย่อย ถ้าเกิดเขาเป็นอย่างเงี้ยเขาตบหลุดจริงอะค่ะ เขาจะไม่หลุดตรงนี้เนาะทีหนึ่งที่เราทำแผนกับที่เราพูดกันเมื่อเริ่มแรก แล้วเขาขึ้นมาเนี่ย เขาจะมาชนต้านชุดเนี้ย ถ้าเขาไม่ผ่านคือเขาจะลงหาเป้าเขียวเลย อันนี้กรณีที่หนึ่งนะ แต่กรณีที่สองน้องมองคือ ถ้าเกิดเขาลงหาเป้าเขียวเลย กรณีที่สอง เขาจะขึ้นมาต้านแถวๆเนี้ยค่ะ ผ่านไหมอ่าถ้าเกิดผ่านเขาขึ้นมายืนกลับมายืนได้อย่างเงี้ย เดี๋ยวเขามาเจอต้านตรงชุดเนี้ย เขาจะต้องย่อทีนึง แต่ถ้าเกิดเขาไม่ย่อเนี่ย มันจะไปแถวประมาณ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ กว่า เป้าบนๆเราเลยค่ะ ที่ที่ที่ทำไว้เนี่ยแถวๆนี้แหละ เราก็เลยประเมินไปก่อนเนาะ เพราะก็วันนี้วันศุกร์ ปกติน้องอ่ะ เรียนแจ้งว่าน้องอ่ะไม่เทรดวันศุกร์ เพราะว่าขี้เกียจค้างไม้ เคย เคยค้างไม้แล้วมัน มันทำอะไรไม่ได้ เรา ตอนนั้นเราเข้ามาตลาดใหม่ๆ เราไม่มีความรู้ใช่ไหมคะ คัดก็ไม่เป็นอะไรก็ไม่เป็น ก็เลยปล่อยแดงเติมเงิน ศุกร์เสาร์กินข้าวไม่ได้ จันทร์อีกวันหนึ่งกินข้าวไม่ได้ วันอาทิตย์ช่วงบ่าย เอ้ย วันอังคารช่วงบ่ายจำได้ตลาดยุโรปมาติดบายค่ะพี่ พอมันลงปึ้ง หิวข้าวเลย แล้วกินข้าวเสร็จประมาณ ยี่สิบ นาที หันกลับมาอีกทีเขากลับไปที่เดิมอย่างเงี้ย มัน มันเลยทำให้เราเสียสมาธิ แล้วศุกร์เสาร์อาทิตย์มันควรจะเป็นเวลาพักผ่อนเวลารีแลกซ์ ก็เลยไม่ได้ ไม่ได้เทรดเลยค่ะ ก็เลยกลายเป็นที่มาที่ไปประมาณนี้เนาะว่า เออ ทำไมน้องถึงไม่ค่อยเชียร์ให้เทรดวันศุกร์แบบมันกดดันค่ะพี่ๆ แต่ถามว่าวันศุกร์เล่นง่ายไหม น้องรู้สึกว่าวันศุกร์ช่วงบ่ายตอนเนี้ยเล่นง่าย มาตามสั่งเลย แต่น้องไม่ ไม่ ไม่ได้เล่นแล้วค่ะ ก็คือไปทำนู่นนี่นั่น แล้ววันนี้เราต้องไปทำคอม ถ้าเรามีธุระนี่น้องก็จะไม่เล่นเลย เพราะว่าทองอ่ะเราไม่สามารถ รู้ได้เลยเราเป็นแค่เม่าตัวเล็กๆที่มาหาค่าข้าวค่ากาแฟในตลาด นั้นเราทำได้แค่ว่าเออเขาจะมาทางไหนเราก็จะเล่นทางนั้น แล้วก็วันเนี้ยข่าวแรงเนาะอาจจะมีเจอเนี่ยวิ่งเนี่ยยี่สิบ ยี่สิบ ขึ้นไปแต่เดี๋ยวนี้ยี่สิบกระจอกแล้วค่ะให้สามสิบเลย เดี๋ยวนี้ให้สามสิบเลย ก็เดี๋ยว เดี๋ยวว่าเราดูอีกทีหนึ่งเนาะเดี๋ยวดูราคาเปิดวันนี้หน่อยหนึ่งวันนี้วันนี้เปิดเท่าไหร่เอ่ยศุกร์ตีสองตีหนึ่งอ่ะดู low ตอนนี้เลยห้าสิบแปด high วันนี้หกสิบสามถ้าสมมุติเขา ลงอ่ะตีไปสามสิบเหรียญเขาจะลงมาแถวหนึ่งสามสามสามเนาะแล้วถ้าเกิดห้าสิบแปดลงมาแล้วเขาไม่หลุด เอ่อแถวสี่สิบเจ็ด เขาจะไปแถวเนี่ยค่ะประมาณเจ็ดสิบเจ็ดเนี่ยมันก็จะเป็นวางที่เราดักแหไว้ นั้นเราทำได้แค่รอค่ะเราเป็นแค่เม่าเนาะเราไม่ใช่รายใหญ่เนาะ ก็เลยมาแชร์ไอเดียแล้วก็จะมีอีกอันนึงคืออันนี้มีพี่ๆถาม ลองโพสต์ทองคำแท่ง ตรงเนี้ยค่ะที่น้องโพสต์เนี่ย คือมันไม่ได้ใช้ในวันสองวันนะพี่ๆทองแท่งอ่ะน้องไม่ถนัดแต่ว่าแค่อยากลองลองแชร์ไอเดียดูไม่ได้ชักชวนเทรดไม่ได้อะไรทั้งสิ้นแค่แชร์ไอเดีย น้องมีความรู้สึกว่าทองแท่งอ่ะมันจะเป็นแบบว่าเออใช้ระยะเวลาเป็นหลักเดือนหลักปีอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้มีกำลังที่จะไปขนาดนั้นแต่ว่าอยากลองฝึกตัวเองอยากลองแชร์ดูเพราะว่า มัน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 เล่นถึงดีกรีเขาแล้วค่ะ เออเราเล่นน้องใช้กราฟตัวไหนวะ เออเดี๋ยวน้องเปิดคร่าวๆเนาะไม่อยากพูดมากเยอะเพราะว่าเราไม่ได้แบบว่า ตามเขามาครบ circle เพราะทองคำแท่งเป็นอะไรที่มีมิติ มีมิติในที่นี้คือมันมันมีปัจจัยทั้งเงินบาททั้งเศรษฐกิจทั้งอะไรก็ไม่รู้ค่ะพี่ๆเราเราทำได้แค่ดูคร่าวๆว่า ทำไมเพราะว่าน้องจะแจ้งว่าน้องวัดจากชุดต้นรอบเลยค่ะ ที่เขาเบรกชุดเนี่ย รอบที่เขาขึ้นมาจากสมัยก่อนปีสิบหกเนี่ยจาก low เนี่ยมันเห็นการสวิงชุดชัดเจนเนาะ แล้วชุดปลายทางของเขาจะอยู่ที่ สามหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด แต่ถ้าเกิดเขาย่อลงมาไม่หลุด สามหมื่นห้าพัน เนี่ยเขาจะมีโอกาสไปแต่ถ้าเกิดเขาหลุด สามหมื่นห้าพัน เนี่ยเขาจะเขาจะทำอย่างนี้นะคะย่อพักย่อพักจนเขาไปเจอหาฐานใดสักฐานหนึ่งอะที่เขาออกข้างอะ ออกข้างเขาสะสมแรงแล้วเขาพร้อมไปใหม่เขาถึงจะขึ้นไปเพราะนั้น เนี่ยที่ให้ดูระดับ week นะคะที่โพสเนี่ยเพราะนั้นถ้าระดับ week มันจะไม่ใช่ในวันสองวันเดือนสองเดือนเป็นปีค่ะพี่ๆเป็นปีค่ะ ทีนี้เป็นปีเนี่ยเราก็กลัวว่าบางท่านเนี่ย ไป follow แถวเนี่ย สามหมื่นห้าพัน เนี่ยแล้วน้องเขาลินลงมาแถวสามหมื่นสอง สามหมื่นสาม แล้วติดเป็นปีมันมันจะ มันจะจิตเสียค่ะก็คือเราเล่นเป็นกรอบเป็นคู่สมมาตรไปเนาะณตอนนี้น้องก็จะ ถ้าเกิดว่าแถวนี้ไม่หลุดก็ไปได้แต่ถ้าเกิดเขาหลุดเนี่ยเราต้องมารอแก้หรือถัวเนี่ยแถวสามหมื่นหนึ่งเลยค่ะเป็นเบสเขาแต่ถามว่าตรงนี้เจอไหมน้องว่าตรงเนี้ยคงไม่มีอีกแล้วแหละตรงเนี้ยไม่มีอีกแล้วแต่ตรงเนี้ยน่าจะมีได้เพราะว่าเห็นเขาสะสมไปเยอะ เห็นเขาสะสมไว้เยอะ ก็เลยเป็นที่มาที่ไปนะคะว่าเออทำไมทองคำทองคำแท่งมองโหด แต่ว่าอันนี้คือแค่มองคร่าวๆไม่ได้ว่าจะมาอะไรเลยค่ะ คือส่วนตัวมองมองแค่ทองคำ spot อย่างเดียวที่ที่ว่ามันน่าจะจับต้องได้ง่ายกว่า ก็เลยเป็นประมาณนี้เนาะก็วันนี้ก็โชคดีนะคะพี่ๆเดี๋ยวทบทวนแผนนิดเดียว ก็คือก็คือว่า เดี๋ยวเราจะรอ sell zone แถวๆนี้นะคะ กรณีถ้าเขาเบรกตรงนี้ขึ้นมาอีกทีหนึ่งหกสิบห้าเนี่ยต้องรอมาขยับตรงนี้หรือรอข่าวก่อนนะ กลัวแบบว่าฟอร์มกรอบแล้วยิงปึ้งขึ้นไปข้างบน แต่ถ้าเกิดว่าเขาลงมาก่อนแถวนี้เขาลงมาแถวนี้ใช่ไหมโซนแถวเนี้ย sell ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเขาลงฟึบฟึบแล้วไม่หลุดเนี่ย แล้วตัว Sto time frame สามสิบ เอช วัน มัน oversold อะกลัวจะขึ้นไปแถวนี้เลย เพราะนั้นเดี๋ยวรอข่าวก่อนก็ได้ค่ะ แต่ถ้าเกิดช่วงบ่ายอะลินมาทางไหนก็ค่อยๆ อันนี้คือเทรดสั้นนะคะ เก็บแบบห้าเหรียญสิบเหรียญไปก่อนนะคะ ช่วงนี้โชคดีค่ะพี่ๆ สวัสดีค่ะ